สวัสดีครับ พี่น้อง FC ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมสู่ผู้สู่คนนะครับ ก็มาพบมาพ้อกับผมในช่องช่างมันเถอะนะครับ แต่มานี่ผมได้มาทำการนะครับ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่ 19 ครับ กะวันนี้ผมสิพามาเบิ่งนะครับ ลักษณะอาการนะครับ ของมันสำปะหลัง ที่ ได้รับธาตุอาหาร มากเกินไปนะครับ ซึ่งธาตุตัวนี้ก็คือธาตุโพแทสเซียมนะครับ โอเคนะครับ ก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งลักษณะอาการนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ลักษณะของเขาก็คือนะครับ ขอบใบจะออกสีน้ำตาลนะครับ ออกเหลืองๆนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเขาได้รับธาตุอาหารตัวนี้หลายเกินไปนะครับ กับบริเวณนี้ ผมได้นำปุ๋ยเคมีเม็ดนะครับ มาหว่านนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่เหลือจากการ หว่านข้าวนะครับ เป็นสูตร 14-4-24 นะครับ ซึ่งก็เป็นปุ๋ย เร่งแป้งนะครับเร่งผลนะครับ จะประจวบกับผม ฉีดพ่นทางใบทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ก็ เลยเฮ็ดให้เขาได้รับธาตุอาหารมากเกินไปนะครับ สำหรับพืชนะครับ ถ้าเราให้สารอาหารนะครับ ให้เท่าใดเขาก็กินไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการ ให้หลายเกินไปก็เกิดโทษต่อพืชนะครับ ถ้าเราให้ในปริมาณที่เหมาะสมก็จะเป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ ก็โทษของเขาก็คือสิเฮ็ดให้พืช ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ หรือว่าเขาจะน็อกปุ๋ยนะครับ ซึ่งผมได้ไปอ่านฉลากข้างซองนะครับ ในปุ๋ย เกล็ดสูตร 0060 นะครับ เขาก็จะบอก วิธีใช้นะครับ เขาก็จะแนะนำว่า ให้ฉีดพ่นทุก 15 มื้อนะครับ ซึ่งถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดชนิดอื่นๆ ที่มีส่วนผสมของ ธาตุ อื่นๆครบนะครับ NPK ครบนะครับ เขาจะให้ฉีดพ่นทุกๆ 7 ถึง 10 มื้อนะครับ ฉีดเป็นประจำที่ได้นะครับ แต่สำหรับธาตุ K นะครับธาตุโพแทสเซียม เขาจะให้ฉีด 15 มื้อ เทื่อนึงนะครับ ย้อนหยังนะครับ ก็คือว่าธาตุตัวนี้นะครับ เขาจะเคลื่อนที่ได้ช้านะครับ พืชจะนำไปกิน สร้างกระบวนการได้ช้ากว่าธาตุอื่นๆนะครับ ซึ่งเวลาเราฉีดพ่นนะครับ ถ้าเป็นธาตุไนโตรเจนเขาจะดูดซับ ได้ เร็วนะครับ 1-2 ชั่วโมงเขาก็สามารถดูดซับไปกินได้เบิดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นธาตุเคโพแทสเซียมนะครับ เขาจะใช้เวลาในการดูดซับ กับประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าเบิดมื้อเบิดคืนนะครับ กว่าเขาจะดูดซับเบิดนะครับ ซึ่งสมมติถ้าเราฉีด ช่วงเช้านะครับ ฉีดแล้วช่วง8 โมงเช้านะครับ ถ้าเกิดว่าประมาณช่วง เที่ยงบ่ายฝนตกมาชะล้างก็คือว่า เขาจะได้รับปริมาณ ธาตุอาหารโตเคแค่ บ่เกิน 20% นะครับ เพราะว่า น้ำฝนได้ทำการชะล้างไปนะครับ พืชดูดซับบ่ทันนะครับ ก็ ให้พี่น้องศึกษานะครับรายละเอียด เวลาฉีดพ่นปุ๋ยนะครับให้ฉีดพ่นตาม คำแนะนำที่เพิ่นบอกนะครับ ก็ สิได้ให้พืช ได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดนะครับ ถ้าเฮาให้ในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ จะเกิดโทษต่อพืชนะครับ ผมก็จะแนะนำว่าให้ ฉีดพ่นนะครับ ก็ให้ฉีดห่างๆแน่นะครับ ช่วงระยะให้ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับหรือว่า0060นะครับ15มื้อฉีดเทื่อนึงนะครับหรือว่าเดือนนึงฉีดเทื่อนึงก็ได้นะครับ ก็ถ้าเฮาให้ ปุ๋ยเพิ่นหลายนะครับ พืชก็จะอ่อนแอนะครับบ่ต้านทานโรคนะครับ บ่ต้านทานเพลี้ยแมงนะครับ ให้เขาได้หาอาหารเองแน่นะครับ นี่ก็ถ้าเฮาให้ดุก็ส่ำเด็กน้อยนะครับ กินเองบ่เป็นนะครับถ้าเฮาป้อนอย่างเดียวนะครับ เขาก็จะอ่อนแอนะครับ บ่แข็งแรงนะครับผม มันสำปะหลังนะครับของผมก็อายุ 5 เดือน 10 กว่ามื้อแล้วนะครับ ก็ ใบล่างก็เริ่ม หลุดร่วงลงหลายแล้วนะครับ ช่วงนี้ฝนบ่ตกมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ใบค่อนข้าง พัดใบค่อนข้างเร็วนะครับ ทิ่มใบเบิดแล้วนะครับ กับคลิปนี้ มีแนวมาบอกพี่น้องนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ